ปลั๊กแบบมีกาวแบบนี้ จะเสียบกับเต้ารับรุ่นเก่าแบบนี้ได้ไหม หลายๆท่านนะครับ เห็นในคลิปนะครับ เขาทำแบบง่ายๆ ก็คือว่าสมัยก่อนตอนผมซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกนะครับ ผมใช้การหักขากาวทิ้งนะครับ แต่มันก็ทำให้เสียของทำแบบนี้คือเปิดฝาหน้ากากออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยเห็นไหมครับทุกคน แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีทำให้ปิดฝาได้ด้วย แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา modify หน้ากากตัวนี้กันนะครับ ให้มันดูดีขึ้นนะครับ ดูจากเหลืองๆเก่าๆซีดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันสวยงามโมเดิร์นแล้วก็สามารถเสียบปลั๊กที่มีสามขาได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะฝั่งด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแค่หนึ่งฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เจาะให้รูของขากาวนะครับ สามารถลงไปได้พอดีนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูก่อนนะครับ คือเขาจะอยู่ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ ตรงนี้กว้างประมาณสักเกือบสามเซนนะครับ ก็หนึ่งจุดประมาณนี้ครับ ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า เนาะ หนึ่งจุดสี่ ครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้ก็ตรงกลางน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค เรามาร์กจุดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คว้านรูเลยครับ เช็คดูก่อนนะครับ น่าจะได้ center พอดี ค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับ ทะลุแล้ว แป๊บนะครับทีนี้เราก็คว้านนะครับ ใหญ่ไปไหม เดี๋ยวลองดูก่อนได้โอเค เบี้ยวไปนิดนะครับโอเค เดี๋ยวน่าจะพอได้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปเทสดูก่อน เดี๋ยวใช้คัตเตอร์ตกแต่งนิดหน่อยนะครับ คือมันได้แล้วล่ะครับ มันกว้างไปด้วยซ้ำ เดี๋ยวเราไปเก็บสีอีกทีหนึ่งก็น่าจะสวยงามละ ทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ให้เสียบเป็นปกติไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราใช้สีสเปรย์สีดำนะครับพ่นทับ ทำสีแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งคืนกันนะครับหน้ากากบล็อกคืนเลยนะครับ
ตั้งบล็อก
ตรงกลางเป็นสีขาวไม่เป็นไร เราไม่ได้พ่น ก็เดี๋ยวค่อยเก็บวันหลังได้ครับ ก็จะได้บล็อกประมาณนี้ รูก็จะไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่าเป็นสีดำ โอเค เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดู แค่นี้ปลั๊กนี้ก็จะสามารถใช้กับปลั๊กที่มีกราวได้นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย แบบนี้ ก็เรียบร้อยครับครับ เดี๋ยวระหว่างที่รอสีแห้งเดี๋ยวผมจะแก้ไขปลั๊กพ่วงสำหรับทำงานของผมด้วยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กแบบเก่าเหมือนกันนะครับ ไม่มี ช่องสำหรับกราวนะครับ
ค่อยๆเจาะนะครับ มันทะลุไปแล้ว แล้วก็ขยายดู โอเค ติดอะไรเนี่ย นี่มันจะเป็นการเจาะสองชั้นเลยนะครับ น่าจะได้แล้วล่ะ
ลองอีกที อ้าว พอได้ เรียบร้อย โคตรแน่นเลย โอ้ จะเริ่มเนี่ย โอเค ดึงออกได้ จบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับการแปลงหน้ากากปลั๊กรุ่นเก่านะครับ ให้สามารถเสียบปลั๊กสามขาได้นะครับ ที่มีกราว ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ